สวัสดีจ้า รัตติ้จ้า รัตติ้พากินพาเที่ยว มื้อนี้รัตตี้สิพากินทะเลถังเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า ทะเลถังของเรา เทไปเลยนะจ๊ะ <laughs> ทะเลถังแซ่บๆ เด้อจ้าเด้อ กินกับรัตตี้นะจ๊ะ ต้องเอาไว้ข้างบน ถึงจะเห็นใช่ไหมคะ รัตตี้เฮ็ดมาบักหลายเด้อจ้ะเด้อ จักกุ้งหอยปูปลาไข่หมึกเด้อจ้ะเด้อ จุกๆ ทะเลถังจุกๆ เด้อจ้ะ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่เนาะ <laughs> ตาแซ่บอยู่จ้ะ ตาแซ่บ ตาแซ่บ แบบว่าในกล้องมันตาแซ่บบ่ไง น้ำราดอย่างแซ่บเด้อจ้ะล่ะ รัตตี้เฮ็ด มากินจ้ะ มีหนวดหมึก มีไข่หมึก มีหอยแมลงภู่ ปูไข่ กุ้งหัวไข่ กินกันเลยจ้า <laughs> กินบ่เบิดอย่าว่ารัตตี้เด้อจ้ะ เพราะว่ามันหลายซะเหลือเกิน หมึกไข่จ้ะ หมึกไข่ จุกๆ ซีฟู้ดมาเต็มๆ นะคะวันนี้ หมึกไข่ ทำเองต้องแซ่บอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ อร่อย <laughs> มันหัวบ่ใหญ่ รัตตี้เลยบ่หั่นจ้ะ หวาน มันชิ้นใหญ่มากเลยนะทุกคน รัตติ้กินใหญ่ค่อยสิเบิดนี่จ้ะ ขนาดกินไข่หมึกชิ้นหนึ่ง กินไข่หมึกไข่หนึ่งก็สิอิ่มแล้วจ้า เงินไหล เป็นจั่งใดสิกินเบิดรัตติ้เอ้ย บ่แม่นน้อยๆ เด้อจ้ะเด้อ ไข่ปู ไข่ปูแน่นๆ นะคะ ไข่แน่นคักแน่นแน่ ไข่อยู่ในกระดองไหมจ๊ะ สิกินยากเลยค่ะ โอ้ มันแน่นไหมจ้ะมันก็เลยกินยากนะ โอ้ออกมาแล้ว คุณ แน่นบ่แน่น เบิ่ง แซ่บ ไข่ปูแน่นๆ ทะเลทางต้องดูดนิ้วด้วยจ้ะเอา มันหลายคักแน่ไผสิมากินซอย กินไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ เอากุ้งก่อน หัวไข่ดีดีจ้ะกุ้งแม่ปื้อ ที่ต้อง นั่งกินแบบโดนๆนะจ๊ะเด้อแซ่บ หัวไข่แน่นๆ รัตตี้ก็สิกินบ่โดนปานใดเด้อจ้ะเด้อ ให้รัตตี้กินเบิดนี่บ่กินบ่เบิดเด้อจ้ะ มันหลายซะเหลือเกิน หอยสดๆนะคะทุกคนจ้ะ เติมหาใหม่มากิน จะตกลงไปทำไมคะคุณ รัตตี้ก็เฮ็ดหลายซะเหลือเกินนะจ๊ะเด้อ มากินนำกันเด้อ กินอะไรอีกดี กินนิดเดียวก็อิ่มแล้วจ้ะ หนวดหมึกนะคะ กินให้เบิ่งอย่างละอันเลยจ้ะเลย ตีกับอิ่มอ่ะ ไข่หมึก ไข่หมึกแซ่บจ้ะ ใครอยู่ไกลมากินกับรัตตี้เด้อ มันหลายซะเหลือเกิน ไข่หมึกเด้งมาก ต้องกินนำกันหลายๆคนจ้ะ ค่อยสิแซ่บ แต่อันนี้ก็แซ่บอยู่ดอกหว่า อันนี้ เป็นหอยหวาน ที่ยังไม่ตายเลยจ้ะ หอยหวานสดๆ อยากกินอันนี้ แม่เพื่อนลูกชายซื้อมาฝากจากเชียงใหม่ แคบหมูนะจ๊ะ ชิมดูก่อนว่าแซ่บไหม อร่อย แซ่บนะ พอ กินเยอะ อิ่มแล้วค่ะทุกคนจ้ะ <coughs> มันเยอะเหลือเกิน รัตตี้ไม่สามารถกินหมดคนเดียวนะคะ ขอบคุณสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าชื่นชอบก็เป็นกำลังใจให้รัตตี้พากินพาเที่ยวได้เลยจ้ะ ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆ ให้รัตตี้นำด้วยจ้ะ มากินนำกันนะจ๊ะ มันหลายซะเหลือเกิน รัตตี้กินบ่เบิดนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย